แนะนำวิธีการใช้เครื่องบดพร้อมรีวิวสำหรับคาเฟ่ขนาดกลางกับเครื่องบด JX หกสิบสี่ ราคาเริ่มต้นได้รสชาติหวานๆรุ่นนี้จะเป็นใบมีดอัปเกรดไทเทเนียมจากอิตาลีปรับจูนด้วยแบรนด์คีมาปะ let's go เครื่องนี้เป็นของน้องจากปทุมธานี น้องสั่งเป็นเครื่องที่สองหลังจากโดนเฮียป้ายยาเครื่องแรกไป เฮียทำคลิปนี้ไว้ให้ ถ้าลืมวิธีการตั้งค่าก็ให้ย้อนกลับมาดู สเต็ปแรกปุ่มปิดเปิด สามารถเลือกได้ สอง ด้าน ทำงานได้เหมือนกัน โดยสเปคมอเตอร์กำลังไฟ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามารถบดเมล็ดคั่วอ่อนถึงคั่วเข้ม เมล็ดสายพันธุ์โรบัสต้าอาราบิก้า หรือ blend ผสมก็บดได้สบาย ต่อไปเครื่องนี้เป็นระบบออโต้ สามารถตั้งได้สองฟังก์ชัน คือ double shot และ single shot แสดงผลด้วยจอแบบดิจิตอล มีฟังก์ชันแสดงการใช้งาน สามารถดูได้ว่า หนึ่งช็อต สองช็อต วันนี้ใช้ไปเท่าไหร่ ข้อดีคือสามารถคิดต้นทุนได้ว่าวันนี้ขายไปกี่แก้ว และอีกอย่างที่สำคัญเอาไว้ตรวจสอบพนักงาน ว่ากาแฟที่ใช้ตรงกับยอดขายหรือเปล่า ต่อไปการตั้งปุ่มชง รุ่นนี้จะควบคุมเป็นวินาที ให้ได้ปริมาณผงกาแฟที่ต้องการ ให้กดค้างปุ่มที่ต้องการตั้ง จากนั้นตัวเลขจะกระพริบตามตัวอย่าง โดยกดปุ่ม สอง ถ้วยคือบวก กดปุ่ม หนึ่ง ถ้วยด้านซ้ายคือลบ คราวนี้ก็ตั้งตามที่ต้องการได้เลย จากที่เฮียใช้ ถ้าต้องการกาแฟ สิบแปด กรัม จะใช้เวลาอยู่ประมาณ เจ็ด วิ ตรงนี้จะไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่ใช้ด้วย ต่อไปการตั้งเบอร์บด ให้หมุนน็อตเล็กๆด้านบนเพื่อคลายล็อก จากนั้นให้หมุนแถบที่เป็นตัวเลข ให้เบอร์บดที่ต้องการ ตรงกับปุ่มหนาๆด้านล่าง อย่างที่เฮียแนะนำเบอร์บดจะไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่ใช้ โดยส่วนใหญ่เฮียจะใช้ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า โดยจะควบคุมรสชาติจากการจับเวลาที่ใช้ชง ไม่ยากนะเดี๋ยวเฮียสอน รับรองหวานเจี๊ยบ การเริ่มบดให้กดแก้วหรือด้ามชง เข้าที่ปุ่มตรงกลางเครื่อง ลองสังเกตผงกาแฟนะครับ อันนี้เบอร์ สามจุดห้า ความละเอียดประมาณน้ำตาลทราย ถ้าเครื่องบดที่กำลังวัตต์สูง จะบดได้ละเอียดสม่ำเสมอ ใบมีดคมความร้อนน้อย รสชาติที่ได้จะหวาน กลิ่นหอมคาราเมลจะชัด อันนี้เป็นข้อดีของเครื่องบดแนว vertical หรือว่าแนวตั้ง คือเบอร์บดจะนิ่ง การสวิงค่อนข้างน้อย ทำให้ควบคุมรสชาติได้ง่าย อันนี้เฮียทดลองบดเบอร์ สามจุดสี่ แล้วไปชงกัน ปริมาณที่ได้ประมาณ สิบแปด กรัม เหมาะสำหรับชงกาแฟเย็นสไตล์ไทย หนึ่ง แก้ว จากนั้นใส่กาแฟตามสเต็ป เกลี่ยให้ผงกาแฟร่วนซุยและคายแก๊ส กาแฟจะหอมขึ้น เกลี่ยให้หน้ากาแฟเรียบเสมอกันด้วยไม้กระรอง น้ำกาแฟจะไหลผ่านได้ทั่วถึงและเข้มข้น กดด้วย tamper สปริง ให้หน้ากาแฟตั้งฉากโดยง่าย ต่อไปวางถ้วยตรงบนตาชั่ง แล้วกด tare ปรับน้ำหนักให้เป็นศูนย์ จากนั้นกดสกัดกาแฟพร้อมกับจับเวลา โดยกาแฟเย็นร้านเฮียออกแบบให้หวานและหอมโทนคาราเมล โดยสกัดน้ำกาแฟที่ หกสิบมิลลิลิตร ให้เวลาอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วิ โดยอันนี้จะไม่มีสูตรตายตัว ขึ้นอยู่กับการวาง character หรือรสชาติของแต่ละร้าน โดยจะสังเกตถ้ามองผ่านๆครีมม่าก็หนาสวยดี แต่ส่วนตัวเราคิดว่าที่เวลา ยี่สิบ วิมันเร็วไป รสชาติกาแฟที่ได้จะหอมน้อยไม่สู้นม คราวนี้ลองมาปรับเบอร์บดละเอียดขึ้น โดยเฮียจะใช้เบอร์ประมาณ สองจุดห้า วางแก้วแล้วกด tare ที่ตาชั่งก่อนไปกดบด ตรวจสอบด้วยการชั่งอีกครั้ง สังเกตผงกาแฟจะเกิน ให้ตักออกควบคุมให้อยู่ในช่วง สิบแปดถึงสิบแปดจุดห้า กรัม ในทางกลับกันถ้าผงกาแฟขาด ให้กดเริ่มใหม่สั้นๆ แล้วกดหยุดจนได้ผงกาแฟที่ต้องการ ใส่กาแฟตามสเต็ปเหมือนเดิม เกลี่ยเคาะหมุนกด สังเกตที่เบอร์นี้ความละเอียดค่อนข้างเยอะ สามารถใส่กาแฟ ยี่สิบ กรัมได้สบาย ชั่งและจับเวลาเหมือนเดิม สังเกตสายกาแฟจะคม และส่งกลิ่นโคตรหอม สังเกตนะครับ แก้วนี้ได้เวลาตาม character ที่วางไว้ ที่น้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร ใช้เวลาสกัดอยู่ในช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วิ ครีมม่าจะหนา กาแฟจะเข้มข้น สู้นมข้น ครีมเทียมน้ำแข็ง สไตล์ไทยได้สบาย สังเกตนะครับ ถ้าเป็นสูตรเครื่องชงใหญ่ ปริมาณน้ำกาแฟที่ใช้จะต่างจากเครื่องเล็ก เพราะเครื่องบดดีจะรีดรสชาติออกมาได้สุด รสชาติจะคมชัด ไม่ต้องลากน้ำยาว กลิ่นและรสชาติที่ได้จะหอมมาก ลึกในลำคอ เกิดจากการบดที่รวดเร็ว และละเอียดสม่ำเสมอ อันนี้เป็นจุดสงสัยที่น้องๆถามมาเยอะว่ากาแฟตัวเดียวกัน รสชาติและกลิ่นที่ได้ทำไมต่างกัน ต้องยอมรับนะครับ เครื่องบดที่ดีมีผลกับรสชาติจริงๆ แต่มือใหม่ไม่ต้องซีเรียส ใช้แบบที่มีไปก่อน วิธีแก้ง่ายๆ ให้ใช้กาแฟเบอร์ที่คั่วเข้มขึ้น ลากน้ำยาวเพิ่มอีกนิด รสชาติที่ได้จะใกล้เคียง แล้วถ้าขายดีมีกำไร ค่อยเก็บตังค์อัพเครื่องบดจะได้สัมผัสกลิ่นหอมกาแฟลึกๆ แบบหอมฟุ้งในลำคอ เห็นกาแฟและอุปกรณ์แวบๆ ที่ร้าน Number 36 ทุกช่องทาง ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ